สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่สองร้อยสิบแปดค่ะ ประจำเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบห้า รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน <coughs> สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของวันนี้จ้ะ สมเด็จเกศชัยโยค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำจ้ะ รายการที่สองค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระรอดค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่หลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนูจ้ะ เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนูนะคะ รายการที่สี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าสมเด็จเก่าจ้ะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ๆเนื้อแตกรายงานนะคะ จ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ปีสองสี่หกเก้าจ้ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ รายการที่หกค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดหลวงปู่สวงค่ะ หลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนาจ้ะ รุ่นหนึ่ง เทวดาเล่นดินนะคะ หลวงปู่สวงรายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นสมเด็จวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งนะคะ เนื้อเคลือบค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าพระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นเหรียญบาทหนึ่งบาทเสด็จพ่อรอห้าค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะ รอสอหนึ่งสองเจ็ดค่ะพี่ขา เหรียญใหญ่นะคะ เหรียญหนึ่งบาทเสด็จพ่อรอห้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงค่ะ ท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามหลวงปู่ฟั่นอาจารโรค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ จ้ะต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นสมเด็จรัศมีนะคะ มีไข่ปลาข้างเม็ดนะคะ ด้านหลังมีปลาดุกสองตัวนะคะเป็นเนื้อดินผสมผงใบลานนะคะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะ รุ่นแรกนะคะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยรายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระซุ้มกอค่ะ พิมพ์เล็กค่ะพี่ๆ พระซุ้มกอนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นฉลุหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ ฉลุหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจ้ะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดสมเด็จเก่าจ้ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ๆ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ รายการที่ยี่สิบสองจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นเลดสอนฤทธิ์หลวงพ่อรวย วัดตะโกนะคะ เลด เลดสอนฤทธิ์หลวงพ่อกวยวัดตะโกจากปีสองห้าห้าเจ็ดค่ะพี่ค่ะ พร้อมกล่องนะคะ จ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่เป็นตะกรุดโทนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ตะกรุดโทนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่ค่ะรายการที่ ยี่สิบสี่นะคะ มีต่อโค้ดตรงนี้นะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าพระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบค่ะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งเป็น หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ ปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ ไว้ ด้านหลังยันสี่นะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ ปีสองสี่หกเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ จ้ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้า ต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ รายการพิเศษรายการที่สองเป็น หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ จ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จากปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆ ห้าร้อยบาทค่ะ จ้ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบห้า รายการนะคะ แล้วก็วันนี้รายการพิเศษ สอง รายการค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ